สวัสดีครับพบกับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็จะพานะครับ น้องลักกี้นะครับอาบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องช้างก็ร้อนเนาะ มามา นู่นจูนู่นไม่มา <laughs> มาเร็วมาเร็วมาอาบน้ำเลยลูกเร็วมากี้ มากี้มา กี้มาอาบน้ำเร็ว มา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  มาเร็วอยู่นู่น ไม่มาเลย จะอาบไหมนี่จะอาบไหมน้ำ ร้อนนะอาบน้ำให้หน่อยอาบน้ำให้หน่อยร้อนร้อน กินน้ำก่อนลักกี้กินน้ำก่อนนะครับนี่นะครับ โอ้อาบน้ำเองแล้ว ร้อนเหลือเกิน มาได้ลงสระน้ำวันนี้มาอาบสายยาง เมื่อกี้น้องแก้วอาบไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับน้องแก้วอาบก่อน ลักกี้มาอาบหลังน้องแก้วนะครับวันนี้ เดินเล่นคนละครั้งนะครับวันนี้นะครับผมเนาะ อ๋อ อ๋อ ไปไหนนะมามา โอเค ปะปะ ร้อนเนาะวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ นี่ ปะ เล่นดิน เดี๋ยวไอ้ ปะ ไป รีบไปไหนครับลักกี้รีบไปไหน ลักกี้รีบไปไหนครับ อ้าว ไปหาพ่อพลาย โชคชัย แฟนลักกี้นะครับผม
เจียงมาเราไปสะอาดไหน
เล่าเนื้อ เล่าเนื้อ นี่ เจอพ่อพลายโชคชัยแล้ววันนี้
ปลายที่หยุดตกมัน
เพิ่งหยุดตกมันนะครับพ่อพลายของเรา
ถ้าคิดเท่ยังคิดปลอม บางวันก็เห็นออก
เหมือน
เลยขี้
ไอ้ห้อยขึ้นบง
ไอ้หลอดนึกหลอดนึก
อ่ะ
เข้าใจไอ้
เจอพ่อพลายแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเจอพ่อพลายนะครับออกน้ำมาเจอพ่อพลายสุดหล่ออีกแล้วนะครับ แฟนลักกี้นะครับนี่นะครับผมนี่แฟนลักกี้นะครับ เอาไปดึงอะไรเขานะ <laughs> ไปดึงขาที่5ของเขาแล้วนะครับลักกี้ <laughs> กี้หยิบตรงเขาเน่าคือว่า เจอนะครับพ่อพลายนะครับโชคชัยนะครับ ช้างวัยรุ่นนะครับผม เป็นแฟนลักกี้นะครับผม มากับสาวๆอีกเชือกหนึ่งนะครับอยู่ทางนู้นสาวๆพ่อพลายนี้ก็ เป็นขุนแผนเลยนะครับเนาะ สาวเต็มเลยนะครับผม ก็มีลูกหลายเชือกเลยนะครับพ่อพลายโชคชัยนะครับ วันนี้ก็มาอาบน้ำมาเจอลักกี้พอดีนะครับวันนี้ ชอบแล้วลักกี้ชอบ คิดถึงพ่อพลายนะครับคิดถึงพ่อพลายโชคชัยแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเนาะ ดีใจนะดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจห่วงยางรถด้วย นี่
เฮ้ย
อ้าวทักทายกันหน่อยนะครับไม่เจอกันนานนะครับไม่เจอกันนานนะครับผม พ่อพลายนี่ก็หยุดกำลังหยุดตกมันนะครับกำลังหยุดตกมันนะครับผมเนาะ คิดถึงพ่อพลายแล้วลักกี้นะครับคิดถึงพ่อพลายนะเจอกันอีกแล้วเนาะพ่อพลายโชคชัยนะครับห่างกันมา หลายเดือนแล้วนะครับ5-6 เดือนแล้วที่ไม่ได้เจอกันเลยนะครับผมเพราะว่าพ่อพลายตกมันนะครับลักกี้ก็ออกมานะครับเนาะ ช่วงที่เราไปผสมพันธุ์กับพ่อพลายนะครับ ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะครับนี่นะครับยังจำกันได้อยู่นะครับผมเนาะ ก็วิ่งมาเลยนะครับลักกี้ก็เดินมาเลยนะครับเห็นพ่อพลายอาบน้ำอยู่ทางนี้นะครับลักกี้อาบน้ำอยู่ทางโน้นนะครับเนาะก็เดินมากับสาวอีกเชือกหนึ่งนะครับนู่นนะครับอีกเชือกหนึ่งนะครับอยู่ทางโน้นนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังผสมพันธุ์อีกเชือกหนึ่งนะครับผมเนาะพ่อพลายโชคชัยนะครับ เป็นพ่อพันธุ์อีกเชือกหนึ่งนะครับที่มีลูกดกเหมือนกันนะครับผมเนาะ หุ่นสวยเหมือนกันนะครับ
มีหวังไหมครับพ่อปานม มีหวังไหมครับทับไปแล้วเนี่ย
ก็น่าจะมีหวังนะครับ <laughs> เราต้องมีหวังไว้ก่อนนะครับเนาะทับไปแล้วนะครับ
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นด้วยกันนะครับ นี่นะครับผม พ่อพลายยังคิดถึงลักกี้อยู่เนาะพ่อพลายนะครับจำได้ดีเลยนะครับผม
เปียกว่าสี
ไม่ไปไหนแล้วลักกี้นะครับล้อรถจะเอาหรือเปล่านี่นะครับเจอพ่อบ่าว พ่อพลายโชคชัย
ที่มากลุ่มนั่น ยาข้างนี้
ไม่เจอกันนานมีเรื่องคุยกันแล้วตอนนี้นะครับมีเรื่องคุยกัน ไปทำอะไรมานะครับ <laughs> มีผู้สาวกี่คนแล้วเนาะตอนนี้นะครับพ่อพลายโชคชัย น่าจะหลายเชือกแล้วนะครับผม ยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะครับกับพ่อพลายโชคชัยนะครับผมเนาะ
สีมานี่
โอ้
สีมาสี
โอเคหรือยังลักกี้นะครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับผม หุยแก้วหรือเปล่านี่ สองเชือกนะครับมาลุมพ่อพลายโชคชัยนะครับผม
เฮา
พ่อพลายโชคชัยนะครับนี่ลักกี้
จะหยุดตกมันไหมนี่
<laughs> ยังไม่หยุดตกมันนะพ่อควาน จะตกมันอีกหรือเปล่านี่
ไม่ใช่มันยังไม่หยุดเทครับ
ยังไม่หยุดแท้พ่อควานยังไม่หยุดแท้ว่าอ้วนนะครับตุ้ยนุ้ยเลยนะครับผมเนาะ
ทางไว้คนปิดให้พอดีนะ
อ๋อโอเค นี่ไปทักทายเพื่อนตลอดเลยนะครับเมื่อกี้
เจอแม่เนาะเอง เพื่อให้รุดเที่ยวว่าเที่ยวยางรถ
ไม่สนใจสาว แต่ไปหานู่นนะครับพ่อพลายโชคชัย เอา นี่ มาหาพ่อพลายไปหาพ่อพลาย อ่ะ <laughs> เอา เจอนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับมาเจอพ่อพลายโชคชัยนะครับสำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับผม